โอ้ย เป็นคนก็ช้างครับบ้าพอ วันนี้เรามาดูช้างที่ขี้งอนที่สุดในโลก อะไร โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 เดี๋ยวไปละ สิง เอาไปกินหน่อย
ม่วงกินม่วงก่อน
มะม่วงเขาไม่กินเด็ หรือเขากินอยู่แต่เขากินไม่ค่อยเยอะ กินมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ อุ้ยกินเฉยเลย
ม่วง
มะม่วงอยู่สวนไปเก็บมา เอาเต้นเอากล้วยมาให้เขาเต้นหน่อยเร็ว ดูแต่บุญส่งเต้นไม่ดูบัวบานเต้นเลย บัวบานเต้นเหมือนพี่ชื่นใจเลยนะ ก็ลืมเอาให้ดู เอามานี่มานี่มานี่ หน้าบวมแก้มบวมหมดละ เอาเต้นเร็ว เอา
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยอ่ะเต้นงัดทางงัดทาง
เต้น งัดทางงัดเอาเต้นดีๆงัดทาง
เต้น เต้นก่อนเต้นก่อน
มันไม่เข้างัดทางงัดเลยนะ เอามาเอาเอาสับขาลองนะสับขาลอง
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นเลย เต้นเลยเต้น
โอ้โหให้เขากินเถอะโอ้ยนะ ช้างคุณหนูครับ กินอย่างเดียวตามตามมาตามมา โอ้ยโน นี่นี่ตัวดำวะลูกฮะ โอ้โหแก้มใหญ่ๆนี่ ทำไมวันนี้ตัวดำ เดี๋ยวหาเห็บให้นะแบบหนึ่ง มาเป่าเป่าเขาหน่อยเร็ว ตัวนี้บวมแล้วนี่เห็นไหมนี่ นี่ ตัวนี้บวมเลย <laughs> บวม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  โอ้ยเขย่าให้ละ เมื่อวานปอกงาแตกนะ ที่ได้ดูคลิปเก่าๆเห็นปอกงาที่เขาแตก ไม่รู้ไม่รู้หลุดไปไหนเห็นไหมนี่ คุณตาบอกจะตัดก็ไม่ตัดสักที เอาสัก นิดนึงออกนะ แกก็งานยุ่งอยู่ โอ้ โอ้ เป็นสปริงด้วย ให้ดูข้างหลังดีกว่าจะออกข้าง เฮ้ย ดูตัวข้างหลังนะพูนเหมือนแม่ละ ถ้าใครจะดูคลิปแม่เขานะจะพูนตรงนี้ เหมือนเดิมครับแล้วก็ความสะอาดไม่เคยมีที่บัวบาน หืม กินอย่างเดียวครับ กล้วยตากแดด
พ่อบอกลากวนตีนแล้วพ่อบอกลากวนตีนแล้ว
เอาเหม็นไหมนี่เอาให้เหม็นตูดเอาเอาอีกแล้วโอ้โหเมื่อวานยังเอาลงเลยเอาทิ้งเลย พงานบอกกิน
แล้ว
ให้ปรับปรุงกลิ่นนะเมื่อวานบอก ทำไมเวลาพ่อสิงห์มาปิกาจูบัวบานออกนะสังเกตทุกครั้งไหม ฮัลโหล คิดอะไรหรือเปล่า โอ้ไปไปฝั่งนู้นไป อ่าเป่าเป่า เอาเป่าหน่อยเร็ว โอ้คิดถึง เอฟ ซี อืม ถ้าทำอะไรดอก กินอย่างเดียวอะเห็นหน้าขอกินก่อน มาไม่ได้นะครับก็เคยให้เขากินแล้วต้องให้กินตลอดนะแต่เขาจะโกรธเรา โกรธเราโกรธเรา อ่าเป่าเป่าเป่า พาทั้งคนทั้งช้างร้องละ บ้านบอกโตไปพ่อไม่มานี่จับแทงเลยนะ จะฆ่าพ่อและลูกเหมือนไอ้อะไรนะไอ้นะ
ท้อง
ไอ้ท้องไอ้ทองอะไรนะไอ้หนุ่ม surin หนุ่ม surin นะครับหนุ่ม surin
ไปละ
เก็บกินตรงนั้นลูกอุ้ยเดี๋ยวเขาก็เหยียบเล่นล้อกนั่น เอามาข้างนอกหน่อยวะให้มันตึงให้มันแบบไกลๆเขาหน่อย อะไรครับ โอ้บัวบานมาแล้วโอ้ย โอ้ย เป็นคนก็ช้างครับบ้าพอโอ้
ปลาเทาไหม
ไหน
เหมือน เขาอยู่ในหู เอ้า เอ้า
ไหนไปกอดไปไปกอดขาเหมือนลำพูได้ไหม แหวง
โอ้ยตัวพ่อมันแตงอะไม่มึงว่ะมันตีหางแตกเลยน่ะ
นะ
เขามันหลาย
จะมีให้ไหมนี่
จะทำบัวบาน จะทำบัวบาน
มีคนบอกว่าไม่เคยเห็นผมขี่บัวบานนะ ผมก็ขี่เรื่อยๆแล้วนะแต่ ตั้งแต่ถ่ายวิดีโอมาก็ครั้งเดียวมั้งนะ
ช้างดารา
ใช่ที่ที่เคยขี่เขานะแต่ว่า
ช้างดาราไม่กี่
แต่ว่าตอนแต่ก่อนที่ผมปิดเทอมช่วงปีสี่อ่ะ แล้วผมขี่ทุกวันเลย ขี่เล่นอะไรเล่น
บ้าช้างโลกสวยเขาไปขี่เหรอ
ช้างโลกสวย ก็ขี่ได้จะเป็นไรเนี่ยจะเป็นไรไอ้บัวบาน ไม่เห็นมีอะไรเลยนะลูก เด็กดีจะตาย ว่าแต่ให้บัวบานกินอิ่มๆนี่ สั่งอะไรบัวบานทำหมดแหละใช่ไหม ไปดูพี่อยู่ที่สวนตรงนู้นไหม พวกพี่ๆเองอะดาวร้ายทั้งนั้นเลย ครับพี่พวกพี่ๆบัวบานมีแต่ตัวโตๆครับงานใหญ่ๆเลย ทำอะไรนะ ไปหาอะไรบัวบาน
มีขนทองว่ะ
ในคนทอง
เดี๋ยว มีขนทองว่ะ
ในคนทอง
เห็นไหม ช้างเผือกว่านี่ขนทอง
ช้างเผือก
เออ
ช้างเผือกได้เล็บดำ
เนี่ยขนสีทองเนาะเฮ้ยเท่ดีว่ะ ขนทองโคตรเท่เลยครับ
ขนทองก็เท่ครับมันก็ทองทุกตัวแล้ว ใช่ไหมลูก ไม่สนครับกินอย่างเดียว ครับ
ไปหาหมอ คิดอะไรกับพ่อเลย
กินอย่างเดียวนะครับ ไม่สนใจแล้วช่วงนี้ ถ้าใครอยากดูบัวบานตอนเด็กๆย้อนไปดูได้นะตอนที่เขามาใหม่ๆอ่ะ ช่วงคลิปแรกๆอ่ะคลิปแรกเลยมั้ง ตัวเล็กๆ <coughs> น่ารักน่ารักอยู่เลย บัวบวมบัวบวมครับทำไมต้องเรียกบัวบวมมันดูครับ หน้าตาคิ้ว บวมหมดแล้วนี่ ดูอะ ตรงนี้ก็บวม หัวก็บวม แก้มก็บวม นั่นก็หาเหากันนะ สองพ่อลูก อะไรมีคนชอบถามมากเลยว่าบัวบานใช่ช้างผมไหมนะบัวบานไม่ใช่ ไม่ใช่ช้างผมนะครับ แต่เป็นช้างของคุณตาผม ที่จะให้คุณแม่ผมนะครับ แค่นั้นเอง อ่ารอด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  ไอ้สิงสิงจับคาหลังบัวบานยกดิให้เขาชินชินหน่อย พอโตไปเขาได้ชินชินเวลาตัดเล็บ จับขาหลังเขายกหน่อยเร็ว แป๊บนึงเร็ว เอา เช็คดูครับเช็คดู เออ
ตีแตก
ตีนช้างเป็นแบบนี้นะหน้านาอย่างนี้แหละแล้วจับจับขาหน้าด้วยลองดิ
บอ
ขาซ้าย
บอสร้างโลกสวย
เอออันนี้ช้างโลกสวยแล้ว
สร้างโลกสวยเลี้ยงเลี้ยงแบบแบบโลกสวย
เออ
เอาตัวนี้ผูกไว้หาเขาก็พอแล้วต้องทำอะไรหรอก
หาเห็บ ไว้หาเขา
เออ เลี้ยงเขาไว้เยอะหาเขา
<laughs> ไม่สนใจครับ กิน ถ้าเขาอยู่ท่ามกลางเอ่ออากาศที่ เย็นๆพอเหมาะพอเหมาะครับ แล้วก็ เอ่อ ได้กินอิ่มอยู่อิ่มก็ไม่เป็นไรนะ แค่ช่วงตกมันอย่าไปยุ่งก็พอ ปล่อยให้เขา อยู่ตามภาษาเขาคิดตามภาษาเขา พอหายตกมันก็ค่อยเข้าไป หาไปเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ ประมาณสักอีกสักห้าปีนี่ก็โยนของใส่คนละ แต่คงจะโยนไม่เป็น ถ้าเป็นช้างพวกเออ พวกอะไรเออที่เขาเออ จำพวกให้โยนให้แสดงเงี้ยเขาโยนเป็นนะเขาโยนแม่นด้วย โอ้โหเอ้ยไอลูก บัวบานไอเป็นด้วย อืม เออะไรนะ เอ เอ็ม เอส อะไรนะที่กินอ่ะ
เอส เอ็ม เอ อาร์ เลย
ไม่ใช่ เองก็พูดมั่วอีกละ ไหนดูปากหน่อยดิจะฟังเสียงกินอ่ะเป็นยังไง อืม อืมดูเสียงครับ ดูตานี่เหมือนแม่กับพี่ ตานี่เหมือนแม่กับพี่มากเลย โตมาในหัวใหญ่ๆนะ แต่เขาก็จะใหญ่นะครับสังเกตแล้วดูจาก
โหนก
ปากเออดูจากปากเขาเป็น
ทั้งโหนกทั้งปาก
กรามใหญ่ครับปากใหญ่ปากล่างใหญ่ หน้าก็จะบวมๆหน่อย ถ้าได้กินเยอะๆกิน อัดเข้าไปนี่
อ๋อ
ยิ่งโตไวครับ แล้วก็ไปขอยาหมอแคลเซียมวิตามินเกลือแร่อะไรสักอย่าง ครับยิ่งกินเยอะยิ่ง
ฟ้าเทาไหมเสือ
ยิ่ง วันนั้นก็ฉีดยาเลยแต่มันไม่ค่อยตาย เอาละพ่อกับลูกเล่นกันละ
นี่ก็มีอยู่ บูเต็มมือเลยนี่ไหม
อืม
ดึงรถในมือ
ดูตาดูตา ประมาณนี้นะถ้าบัวบวมได้กินเยอะๆนะเขาจะนอนช่วงบ่ายสองบ่ายสามแหละ ล้มตัวนอนเลย
สมือไปเห็นนอนเว้นวะ
ไม่อะ แต่อยู่คอกเขานอนอยู่คอกเก่าเขานอน คอกก็กำลังสร้างอยู่นะครับ ใจเย็น โอ้
เดี๋ยว
เสียวอะไร
เดี๋ยวหูฝาด เจ็บไปดี
เสียวหูฟาดหน้า
เออ เจ็บไปดีเลย
เอานี่ออกเถอะปลอกคอสีแดงเนี่ย มันอะไรไม่มีดังหลังหายหมดแล้ว
ส่งกลับ ส่งกลับแต่เดี๋ยวของเขาอยู่
<laughs> แต่คนที่ให้เขาก็คงดูแล้วมีความสุขแล้วแหละ เพราะว่าจูดูบัวบานตอนอะไรก็เห็นของที่เขาให้อยู่กับบัวบานตลอด แต่ก็อาจจะไม่สมไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าอันนี้หายหมดแล้ว หอมแก้มหอมอะไรกัน
ดม
ดม
มีแห้งนี่ก็มีแห้ง กินต่อ
อะไรนะ ต่อ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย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  บัวบวมบัวบวม โอเคก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บัวบวมดูบัวบวมจนโตไปเลยนะครับ